สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พระผู้ทรงอภิญญาเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ ทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้วันจันทร์ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาก็เดินเร็วๆเนาะแป๊บเดียวมาถึงปลายเดือนเมษาแล้ว เพิ่งเฉลิมฉลอง พักผ่อนกันในช่วงสงกรานต์ไม่กี่วัน แป๊บเดียวก็ จะมาสิ้นเดือนซะละ ขึ้นเดือนพฤษภาก็จะเปิดเรียนอีกแล้วนะครับเร็วจริงๆครับเร็วจริงๆก็จะขึ้นถึงครึ่งปีแล้วนะธนาคารหยุดครึ่งปีเดือน พฤษภาครับ พฤษภาก็มีวันสำคัญหลายๆวันเนาะวันที่สองก็วันแรงงานนะครับตามนั้น เอาละเอาละอากาศก็ร้อนนะครับโอ้กว่าจะลงได้น่าจะบ่ายๆนู่นแหละครับมั้งเนี่ยผมว่าครับผม เนาะก็ถือโอกาสวันนี้ มาพูดคุยกันด้วยเรื่องของเหรียญนี้ครับผมอยู่ในมือนี้ข้างล่างนี้ หลายคนก็มีเก็บนะครับยินดีด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มากด้วยประสบการณ์ นะครับมากด้วยประสบการณ์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะ นี่ครับ ที่ ระลึก พิธีเททองหล่อพระ นี่พระรูป ปากน้ำประแส นี่นะครับผม พิธีเททองหล่อพระรูปปากน้ำประแสนะเขาเรียกว่าเหรียญประแส นะครับ ก็ไล่มานะครับซึ่งเหรียญที่มีรูปของ กรมหลวงชุมพรท่านนี่ มันก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะไม่กี่พิมพ์นะครับใน ในส่วนที่เราท่านรู้จักกันเนี่ยนะครับหนึ่งละเหรียญประแสก็เป็นเหรียญนี้แหละอีกอันหนึ่งก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ ก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดแล้วก็จะมีอีกเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเหรียญอะไรนะ นี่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 เหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนี้นะครับนี่ นี่เหรียญนี้ครับเหรียญสมาคมนักเรียนเก่าพนิชการร่วมกับวิไลพนิชการพระนคร จัดทำเป็นที่ระลึกที่ ในโอกาสสร้างอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ปีหนึ่งห้านะก็ก็เป็นเหรียญนี้นะครับนอกนั้นก็ ก็มีอยู่แต่ว่าที่ เข้าตาหรือเป็นที่รู้จักกันเนาะประสบการณ์ก็ต้องนี่แหละครับพวกนี้ครับ อักขระเลขยันต์เยอะมากครับ ครับ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ นี่ ตำราตำนานของพระองค์ท่านไม่ธรรมดาครับ ก็คงจะรู้จักกันแล้วเนาะไม่พูดถึงละตรงนั้นนะครับเราจะมาพูดถึงเหรียญนะครับวันนี้เหรียญก็ ผมไม่ได้ค่อยได้พูดถึงเหรียญนี้เลยนะครับ ก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์กันมาอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากด้วยนะครับซึ่งเหรียญอันนี้นี่ ยกตัวอย่างว่าคำ คำพิพากษ์คำ เขาเรียกว่าคำอะไรเดียคำที่วิจารณ์คำวิจารณ์คำวิจารณ์กัน ว่าหลวงปู่ทิมสร้างทำไมท่านไม่ทำเหรียญ ยันห้าของของท่านเนาะ ครับก็จะประมาณนั้นแหละก็มีพูดพูดกันอยู่นะ เพราะเหรียญนี้มีกลุ่มผู้สร้างหลายกลุ่มนะครับแต่ว่า โดยของหลวงปู่นี่เป็นบล็อกวัดต้องบอกขออนุญาตบอกว่าเป็นบล็อกวัดนะครับ วัดตัวนี้จะมีเก้านะครับเลขเก้า นี่ครับเลขเก้าตัวนี้ มันก็จะมีทั้งเก้าตัวนี้ก็ไม่มีนะครับเป็นที่บล็อกนะแต่ตัวนี้ผมจะพูดแค่ตัวนี้แหละ จะไม่เทียบไม่เคียงเอ่อเหรียญ ที่ไม่มียัน เก้าตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปเอกลักษณ์นะครับด้านหลังที่เกี่ยวข้องกับ กรมหลวงท่านนะครับก็จะใช้รูปนี้นะครับมาเป็นดูด้านหลัง ครับ นี่รวมทั้งรวมทั้งเหรียญ รวมทั้งเหรียญนี้นะครับนี่นี่นี่เหรียญนี้ครับ อ่าเหรียญ ข้าวหลามตัดเนี่ยที่เรารู้จักกันนี่นะ นี่ครับก็จะใช้หลังนี้นะครับหลังราชรถตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นอันนี้ครับ หรือจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะหรือจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากเขาก็จะใช้ นี่ครับมาลาพระมาลาแล้วก็พระแสงครับหรือดาบนะ หมวกกับอันนี้นะครับ มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นวิธีการมันเป็นการสร้างแล้วก็สื่อถึงนะ อย่างนี้ก็สื่อถึงองค์พระเจ้าตากนะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ตามนี้นะครับ แต่ว่าในพระในเหรียญกลุ่มเหล่านี้นะ กลุ่มเหล่านี้มันมีข้อมูลขัดแย้งกันอยู่พอสมควรนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดู เข้าไปดูได้นะเข้าไปดูได้เขาก็มีการลงสรุปอะไรไว้อยู่นะครับ ในเรื่องเหรียญปากน้ำประแสซึ่งข้อมูลการสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านสร้างตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับมันก็จะมีเหรียญที่สร้างคล้ายๆกันนะข้อมูลคล้ายๆกัน มันก็จะมีเหรียญ ที่โรงเรียนพันนาน่ะปีหนึ่งสี่นะครับของทางทหารเรือเขาสร้างแล้วก็ ก็มีเหรียญยายล้านะครับในปีหนึ่งหกจะสร้างคล้ายๆกันเพราะว่าเหรียญพวกนี้วัดเขาสร้างมาแล้วนะครับ วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมท่านสร้างแล้วแล้วก็เอาไป เอาไปสร้างสร้างเองแล้วก็เอาไปช่วยนะช่วยในการสร้างศาสนสถานต่างๆของวัดต่างๆรวมทั้งเหรียญกลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนการ อันนี้อันนี้ก็ใช่นะครับรวมถึงเหรียญนี้ด้วยนะเหรียญเจ้าตากด้วยนะครับนี่เหรียญเจ้าตาก นะครับ ก็มีข้อมูล หลายอย่างนะครับในช่วงเททองนะครับลองไปดูลองไปดูลองไปดูนะครับลองไปดูนะครับ ปีหนึ่งแปดปีหนึ่งเก้าที่เขาว่ากันใน ในช่วงวาระการ การสร้างการเททองมันมี อุบิเหตุหลายเหตุการณ์นะครับ ตรงโน้นเลยนะครับ เอาละ ตรงนั้นมันหาหาดูได้อยู่นะครับหาดูได้อยู่ แล้วก็พยายาม เอาข้อมูลนะครับในเชิงลึกต่างๆมา มาเทียบเคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเหรียญแปดรอบเก้าสิบหกปีเหมือนกันนะครับมันก็จะมี <clears throat> ตั้งหลายรุ่นนะ ครับมันก็จะมีตั้งหลายรุ่นนะแต่หลายรุ่นเหรียญ แปดรอบนะแปดรอบหกสิบ เก้าสิบหกปีอะนะครับมันจะมีเหรียญนางพานเหรียญหยดน้ำเหรียญนาคปกเหรียญฉลุ เหรียญเจริญพรสองหรือเหรียญไตรมาสนั่นแหละโดยเฉพาะเหรียญเสมานะครับเขาก็มีมีข้อมูลการทำมานะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาทำในปีเดียวเสร็จเนาะในปีหนึ่งแปดเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ปีปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ จริงๆหลวงปู่ก็โน่นเลยบันทึกมันมาตั้งแต่ปีหนึ่งสองแล้วรวมทั้งเหรียญกลุ่มเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นก็เอามาให้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อันนี้ออกจะออกแก่เงินนะครับมันเป็นชุดของเขานะครับที่กลุ่มทหารเรือสร้างเนี่ยกลุ่มพวกนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่เนื้อเดียวกันเลยนะครับเนื้อเดียวกัน ก็มีหลายเนื้อครับมีหลายเนื้อไม่ใช่มีเฉพาะเนื้อเดียวกัน นะครับ วันนี้เอาเหรียญนี้มาบอกว่าบอกได้เลยว่าเหรียญนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับประสบการณ์สูง นะครับประสบการณ์สูงแน่นอนนะครับ สร้าง สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับเหรียญแม่น้ำปากประแสครับ อ่าอันนี้อีกเนื้อหนึ่งนะครับเอามาให้ดูกัน แล้วทีนี้ผมก็มาไล่ดูนะครับในวาระการสร้าง โดยอาศัยการดูขอบนะครับมันใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันเหรียญใกล้เคียงกันมากแต่ตัวตัดจะคนละตัวนะแปลว่าน่าจะคนละวาระแม้ว่าบล็อกเขาอาจจะใช้ได้นะหน้าเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่ตัวตัดคนละตัวก็ต้องบอกว่าคนละคนละวาระผู้สร้าง ของหลวงปู่ของหลวงปู่ทิมเขาจะเป็นแบบนั้นครับ ขอกันเอากัน เอาหน้ามาเอาหลังมาได้ทั้งนั้นครับนะ ในสมัยนั้นมันไม่ได้มีพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ว่าจะต้องทำแล้วสร้างแล้วก็ทำลายบล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับนี่มีเก้านะครับ พูดถึงแต่เก้า ถ้าไม่มีเก้าก็มีอยู่นะครับแต่ตัวนั้นมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับไม่พูดถึงนะนี่ครับพิธีเททองหล่อพระรูปปากน้ำประแสนี่ครับผม นี่ครับทรงคุณค่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดง มะขามเปียกทองแดงเก่าครับนี่ออกเนื้อแก่เงินครับ นี่ครับ ใกล้กันนะครับใกล้กันผมดูแล้วนะครับน่าจะบล็อก นั่นเลยแหละนะครับนี่นะนี่ครับทุกอย่างเลยนะครับดูคำว่าแสสระแอ อะไรต่างๆตัวอักษรอักขระเลขยันต์ ได้กันเกือบทั้งนั้นนะ ตัวตำหนิต่างๆดีเลยทีเดียวนะครับสวยนะครับ ผมก็เอาไว้ดูไว้ศึกษานี่แหละนะครับ ก็พยายามดูว่ามันมีกี่วาระอะไรอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยปรากฏนักนะครับคือเก๊แต่มันมีอยู่แล้วนะครับเหรียญเก๊เก๊แบบว่ามันดูไม่ได้เลยนะ แต่ทีนี้เรามาพิสูจน์ดูโดยการดูขอบ ที่ขอบนะครับอย่างเดียวเท่านั้นที่จะบอกได้ นี่นะ ก็มาดูเขาก็จะเป็นขอบคนละขอบนะครับ อันหนึ่งทองแดงอันหนึ่งนั้นนะนี่ครับขอบคนละขอบ ขอบตัดคนละตัว ครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเดียวกันมันจะเป๊ะเลยมันจะเหมือนกัน ถ้าเป็นวาระเดียวกันครับขอบมันก็จะเหมือนกันอยู่ในเนาะเดี๋ยว อยู่ในอีกสักเหรียญเอามา ดูขอบให้ให้เห็น อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเนื้อเดียวกันนี่นะขอบแบบนี้ถ้าถ้ามัน อ่ามันจะก็จะ ไปด้วยกัน นี่ครับมันดูไม่ยากนี่ครับนี่แบบนี้นะ นี่ครับ อย่างนี้ก็สรุปก็คือเป็นเนื้อเดียวกันครับเนื้อเดียวกัน ไม่ใช่เนื้อเดียวกันสิวาระเดียวกันครับวาระเดียวกันนะครับนี่วาระเดียวกัน ตัวตัดมันเหมือนกัน แต่ไม่ใช่การถอดพิมพ์แน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับไม่ใช่การถอดพิมพ์เพราะ อะไรต่างๆมันเหมือนกันอยู่เพราะเราเข้าใจว่าวิธีการทำเหรียญทำ มงคลของหลวงปู่ทิมเขาจะมีเอกลักษณ์ของท่านเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าอะไรตำหนิอะไรเหมือนกันนะครับเกือบจะทั้งนั้นเลยครับแต่ แต่ถ้ามาดูขอบตัดนี่ครับมันคนละอย่างกัน ก็แสดงว่าทำคนละวาระตัวตัดคนละตัวนะครับ แต่ถ้ามีเหรียญเดียวอย่างวาระของ ที่เขานั่นกันเขาก็ตีเป็นเก๊เลยนะครับแต่มาดูนะครับผม มันน่าคิดอยู่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนี้นะ อ้าวเดี๋ยวเบอร์ซะแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้ดูผมก็ว่าเป็นวาระเดียวกันเลยนะแต่ก็ยังนั่นอยู่ครับมันต้องรออีกอ่ะผมดูอีกนะผมจะตามอีกอยู่ นี่ครับมาดูรอยนี้ครับ มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับไม่น้อยมันสองเนื้อมันเนื้อคนละอย่างมันก็มีผลอยู่ แต่มันต้องมันต้องได้แปดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอยตัดนี่นะครับผมนี่ครับเห็นไหม มาดูรอยนี้นะครับน่าสนใจเนี่ยเนี่ยรอยกลุ่มเนี้ย นี่ครับเพื่อนๆเห็นประการใดนะครับวาระเดียวกันหรือคนละวาระ นี่ครับมันน่าสนใจนะ ผมไม่อยากมองเข้าข้างตัวเองไงครับส่วนใหญ่ถ้าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ย ตีเขาเป็นวาระเดียวกันแล้วครับ มันก็มีเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างประมาณนี้แหละแต่มันโลหะคนละอย่างกันนะ นี่ครับ อ่ะ รวมทั้งมุมนี้ครับ เอามาคุยกันสักหน่อยเนาะเหรียญปากประแสแม่น้ำปากประแสนี่ เราไม่ได้คุยกันเลยนะครับไม่ได้คุยกันเลย แต่ข้อมูลบล็อกวัดกับ ที่เขานั่นกันคนละเรื่องกันเลยนะครับผมเพื่อนก็เลือกเสพเลือกบริโภคเอา นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวพลิกด้านนี้ดูหน่อย เห็นประการใดเห็นประการใดว่ามานะครับคอมเมนต์ ได้เลยนะครับผม ตัวนี้มุมอับแสงไม่เข้า พลิกข้างนี้ครับ นี่ ข้างนี้ก็ได้นะครับมันได้กันอยู่นะครับข้างนี้ก็ได้กันอยู่เลย เนี่ยครับข้างนี้ได้กันอยู่ นี่มันมีจุดได้ไม่ได้เอาเพื่อนเห็นประการใดแต่เมื่อสักครู่นี้มุมนั้นนะได้เลยนะนี่ครับผม ใกล้กันครับได้กันนะครับนี่นะ คือส่วนใหญ่แล้วผมก็ตี เมื่อก่อนคิดเข้าข้างตัวเองตลอดนะครับแต่ตัวนี้ต้อง ต้องคิดเผื่อไว้นี่ครับมุมนี้ก็ใกล้กันครับได้กันนะครับมุมนี้ก็ได้กันครับ อืม นี่ครับผม อ่ะสองเหรียญสองเนื้อนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยที่ใครที่มีเพราะเหรียญนี้เอาไปเอามาเหรียญนี้เนี่ยมันมันหายากกว่าเหรียญ อื่นๆด้วยนะครับเนี่ยเหรียญ ปากประแสเนี่ยครับผมหายากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับควรจะมีอย่างยิ่งนะครับออกเป็นเหรียญอาร์มนะครับออกเป็นเหรียญอาร์มซึ่งก็ได้รับความนิยมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญพิเศษในวาระพิเศษด้วยนะครับของ เหรียญราชการนะครับผมเอาละเอาละพอให้เห็นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับมีเลขเก้านะมีเลขเก้าครับพูดถึงประเด็นเลขเก้าเดี๋ยว มีเวลาถ้าไม่มีเลขเก้ามันเป็นแบบไหนนะครับอันนี้หนึ่ง สองนะครับผมข้อมูลวัดละหารไร่ ที่มีการสร้างมาหนึ่ง สองครับผม นี่ ครับ สร้างมาแล้วหนึ่ง สอง ครับบันทึกการเป็นแบบนั้นนะ โอเค ครับ มานี้แล้วคราวนี้ มีถามมาด้วยแหละนะครับผมจะสรุป รอบให้อันนี้สำหรับเหรียญ สำหรับเหรียญ ข้าวหลามตัดครับ เอาให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้งหนึ่งข้าวหลามตัดนะ ดูตรงนี้เลยครับผมดูตรงเดียวเลยจุดเดียวเลย อ่าเดี๋ยวผมจะชี้บอกเนาะดูดูดูที่เดียวเลยนะครับ อ่าบางทีมันก็อยู่ในซีน เดี๋ยวแกะในซีนมาเดี๋ยวแกะในซีนให้เพื่อนๆได้เห็น ในหลายๆอย่าง มันก็จะมีหลากหลายเนื้อก็ตามนะครับเอาให้ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ เอาเนื้อทองแดงก่อนเนาะนี่ทองแดงครับ ก็จะมีโค้ดโน่นนี่นั่นตามตามนั้นนะครับแต่ที่จะดูก็คือจุด ใช้คำว่าจุดจ่ายตังค์หรือเปล่านะครับ ดูขอบนี้นะครับขอบ ขอบบนเลยนะนี่ครับขอบบนตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ขอบตรงนี้เลยครับดูข้างบนนี้เลยง่ายๆเลยนะครับนี่ จะต้องเป็นแบบนี้ครับจะต้องเป็นแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ เส้นอะไรเต็มไปหมดนี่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  อ่ะ มองด้วยตาเปล่ายังเห็นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวหาตำแหน่งนิ่งๆก่อนครับ นี่เลย สำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมนี่ครับ จะเป็นแบบนี้ดูตรงนี้พอจบเลยครับผมเก็บเลย แล้วมันจะมีเก๊ออกมาแล้วครับวาระนี้อาจจะมีหลายวาระก็ตามทีแต่ สำหรับแอดมินนะครับตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับ พุทธคุณแรงนะครับเจอสัมผัสได้ด้วย ตัวเราเนาะ ครับ อื่นๆมันก็เหมือนกันแหละแต่ดูตรงหัวมุมนี้ง่ายๆเลยครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็โค้ดก็ว่ากันไปนะครับเบื้องต้นจับเหรียญมาดูตัวนี้ก่อนเลย ครับสบายใจ ครับ นี่นะ อ่ะ ทีนี้อันนี้ทองแดงนะครับอันนี้ออกแก่เงินนะครับที่ว่ากลุ่มชุดทหารเรือที่เขาสร้างนะครับเป็นวาระอย่างไรนะครับชัดเจนมากๆนะครับเอาดู เหมือนกันนี่ครับนี่เห็นไหมครับ เหมือนกันขีดแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับเอามาให้ดูเทียบใส่กันทีนี้ ระหว่าง ทองแดงกับเนื้อนี้เอามารวบ เทียบกัน ครับเดี๋ยวสลับกันสักหน่อยครับสลับกัน สลับกันเนาะ นี่ครับสลับกัน อ่ะ นี่ครับตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ ไม่ต้องส่องลงกล้องก็เห็นครับนี่ชัดเจนเลยครับรอยขีดต่างๆนี่ นี่ครับรอยขีดต่างๆเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ตรงนี้หัวมุมตรงนี้นะ แล้วก็ สิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้นก็ตามอยู่สวยงามนะครับมันมีไม่ใช่กับไม่ใช่แต่ทีนี้มาดูเหรียญนี้ครับ ให้ตอนแรกในใครจะว่ายังไงครับเขาก็บอกว่ามันไม่น่ามีไม่น่าทำไม่น่าสร้างนะเหรียญนี้นะ มาลงยาแบบนี้ครับมาละไหนนะครับ ครับมันต้องตั้งคำถามไว้ก่อนเนาะแบบนี้ครับแต่ทีนี้เรามาดูครับมาดูมาดูอ่ะอันนี้เป็นเนื้อแก่เงินเนื้อเงินนี่นะโลหะตัวนี้แล้วก็ มาดูเนื้อทองแดง ครับ แล้วก็เนื้อลงยาครับ อะไรทองลงยาอ่ะมาดูขยายดูอีกหน่อยครับ นี่ครับ นี่นะ เห็นไหมครับคนละเนื้อแต่มันรอยหยักเหมือนกันเลยนะครับมาดู ขอบเส้นข้างบนครับ นี่นะ เส้นเดียวกันเป๊ะทุกประการนะครับนี่ครับ เห็นไหม แสงสีคนละอย่างนี่ครับนี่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  นี่อ่ะตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ครับ ทองแดง เงินนี่แล้วก็ลงยาครับ นี่เลยครับผม อ่า ก็บอกเรื่องราวเราแบบนี้นะครับอาศัย การดูขอบขอบสำคัญนะครับขอบเหรียญนี่สำคัญไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับนี่นะ ดูนะครับขอบเหรียญสำคัญนะครับต้องดูนะครับมันบอกถึงวาระการสร้างด้วย ครับเนี่ย นี่ครับทองแดงแก่เงินแล้วก็ลงยาครับนี่ครับ มันบอกด้วยมันบอกเราอะไรหลายๆอย่างด้วยโอเคนะครับสำหรับขมวดให้ขมวดให้สำหรับก็มีเพื่อนๆถามมา โอเคตามนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นรูปร่างรูปลักษณ์ของกรมหลวงท่านครับ ก็จะประมาณนี้เก็บได้ก็เก็บเด้อบอกไปมันจะยากแล้วนะครับแล้วก็ มันมีออกมาด้วยแหละนะครับนี่อย่างเช่นเหรียญพวกนี้มันคนละอย่างกันนะ ดูหน้าดูหน้าท่าน แต่ถ้าใครไม่รู้ศรัทธาอย่างเดียวก็เสร็จเลยนะครับนี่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  ครับ แปลว่ามันอาจจะมีการวาระของเขาก็เป็นได้อยู่แต่ว่า สำหรับอันนี้ยังยังยังไม่เอามาดูก่อนแต่ว่าต้องดูโค้ดนี่ดูโค้ดอะไรต่างๆนะครับประกอบกันแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่พอใจประทับใจเท่าไหร่นักสำหรับเหรียญ อื่นๆนะครับนี่ครับมันมาหลายรูปแบบนะครับหลายเหลือเกินนะครับ นี่อาจจะมีสร้างอะไรก็ว่ากันไปเหอะเนาะครับนี่ครับอย่างเหรียญนี้ก็เขาการันตีเหมือนกันนะครับว่าสร้างนะแต่โค้ดเขาจะเป็นโค้ดตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นโค้ดไม่ใช่โค้ด ตัวยันเดาะยันนั้นนะอันนี้มันจะเป็นตัวอีครับนี่ครับ นะครับ อ่ะว่ากันไปครับ โอเคนะ หวังว่าคงจะมีสาระไม่มากก็น้อยแหละวันนี้ครับ เหรียญปากน้ำปีหนึ่งสองครับ ข้อมูลการสร้างวัดก็ก็สร้างมาก่อนแล้วตั้งแต่โน้นแล้วนะครับ ส่วนก็จะมีการเทการหล่อในห่วงเวลาไหนก็เดี๋ยวมันมีข้อมูลอยู่เพื่อนก็ลองไปดูเพิ่มเติมครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพบกันใหม่นะในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องเหรียญตัวนี้ก็โอ้โหราคาขยับเร็วมากนะครับ ส่วนเนื้อ ผงก็อันตรายอย่างยิ่งก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษานะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม บุญรักษา บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยเดินทางปลอดภัยครับ พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากมายจากสะออนอุดรทีวีครับ สวัสดีครับ